สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อ่ามื้อนี้ครับมื้อนี้ สิพาทุกท่านนะครับ มาเบิงข้าวนาหยอดในรอบหนึ่งอาทิตย์นะครับว่า ในช่วงที่เฮาหยอดผ่านไปแล้วอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันสิเกิดดีส่ำใดลักษณะการเกิดสิเป็นแบบใดนะครับ เกิดที่เกิดห่างเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับอ่าไปครับ อันนี้ครับนี่ช่วงนี้กำลังเกิดขึ้นนะครับ ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งพอดีนะครับ ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งพอดีนะครับ ข้าวที่ อ่าหยอดไว้นะครับข้าวที่หยอดไว้ เดี๋ยวสิพามาเบิ้งนะครับพามาเบิ้งใกล้ๆนะครับ ว่าลักษณะการเกิด นะครับ อ่าว่าจะเกิดที่เกิดห่างส่ำใดนะครับ เพื่อเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับ พี่น้องเกษตรกรเฮานะครับ อ่ามาเบิ้งใกล้ๆนะครับ อ่านี่นี่นะครับ มันจะเกิดเป็นแถวเป็นแนวแบบนี้ไปนะครับนี่ เห็นไหมครับ ลักษณะการเกิดก็เกิด อ่าสี่หาเม็ดนะครับเลี่ยงกันไปอย่างสี่นะครับ เห็นไหมครับนี่ นี่แหละครับ พอดีช่วง อาทิตย์หนึ่งนะครับ ฝนก็โปรยๆลงมาแน่นะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ข้าว ที่เฮาหยอดไว้เริ่มเกิดแล้วนะครับนี่ มันก็จะเป็นแถวสินะครับ ตามที่เฮาหยอด ก็ถือว่าบ่ได้เกิดห่างแล้วก็บ่เกิดที่บ่ใดนะครับ ระยะของการหยอดเนี่ยก็อยู่ประมาณ ยี่สิบเซนนะครับยี่สิบถึงสามสิบเซนนะครับนี่ นี่นะคือระยะห่างของแต่ละแถวนะครับนี่เห็นไหมครับ ยาวๆไปสินะครับ นี่คือระยะห่างนะครับ มันสะดวกนะครับ สะดวกเวลาเฮาตัดหญ้าเวลาเฮาเบิ่งนะครับ ว่าวัชพืชอยู่วางวัดวางระวางไหนระวางไหนนะครับ ช่วงนี้ยังหยอดท่านอยู่ครับนะครับ ยังหยอดท่านอยู่ อ่ะ จังใดก็ฝากพี่น้องนะครับ อ่าติดตามตอนที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยครับ เด้อ พอกันไหมครับพอกันไหม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ